สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคา200 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมวันนี้ก็มีโปรโมชั่นมาให้สำหรับช่วงเช้าเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ2องค์300 บาทครับผมจับคู่มาได้เลยนะพี่นะ2องค์300 บาทครับผมเดี๋ยวมาเริ่มเป็นรายการที่1กันเลยนะพี่นะนี่ ผมขออนุญาตซูมนิดนึงนะพี่นะนี่ มาเริ่มเป็นรายการที่1เลยเป็นพระสังกัจจายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่นะนี่ รูปหล่อพระสังกัจจายครับผมนี่ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงอะไรมาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมนี่จะเป็นอุดกิ่งแล้วก็มี96นะพี่นะนี่มีต่อโค้ด96ไว้นะ นี่ รายการที่1นะพี่นะเป็น รูปหล่อพระสังกัจจายหลวงพ่อเดิมครับผมนี่ เนื้อหาแบบนี้เลยนี่ กิ่งยังดังอยู่นะพี่นะ200 บาทครับผมรายการที่1นะพี่นะต่อไปเป็นรายการที่2จะเป็นสมเด็จหลวงพ่อคูณครับผมพร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำมาเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ ตรงนี้จะเป็นรายการที่2นะพี่นะนี่ เป็นสมเด็จหลวงพ่อคูณครับผม นี่ครับ สมเด็จหลวงพ่อคูณนะพี่นะ นี่ครับรายการที่2ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่3จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออุ้นวัดตาลกงนะพี่นะนี่เหรียญหลวงพ่ออุ้นวัดตาลกง รุ่นส่งน้ำ2550ครับผมปี2550นะพี่นะ นี่ข้างหน้านี่จะเป็น เขาเรียกแผ่นหน้ากากนะพี่นะ เนี่ย รายการที่1นะพี่นะไม่ใช่ รายการที่3มองค่ะช่วงเช้าอาจจะเบลอๆนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะพี่นะนี่ รายการที่3ครับผมนี่เป็นเหรียญหลวงพ่ออุ้นนะรุ่นส่งน้ำปี2550ครับผม นี่ครับ ปี2550นะพี่นะ นี่200 บาทครับผมรายการที่3ต่อไปเป็นรายการที่4เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนครับผม นี่เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะพี่นะที่ระลึก123 ปีชาตกาลปี2560ครับผม นี่เหรียญนี้รายการที่4ครับผม เนี่ยถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนก็ ทักไลน์หรือจับคู่กันมาได้เลยนะพี่นะวันนี้ก็แบ่งปันกันเหมือนเดิมครับผมคู่ละ300พร้อมส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมเนี่ย เก็บเงินปลายทางไม่ได้บวกค่าบริการเพิ่มแต่อย่างใดนะพี่นะ นี่ ครับปี2560นะพี่นะ องค์นี้รายการที่4ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระลีลาเนื้อดินรายการที่5ครับนี่ ตรงนี้จะเป็นพระลีลาเนื้อดินครับผม รายการที่5ครับผม200 บาทครับผมรายการที่5ต่อไปเป็นเต่าหล่อโบราณรายการที่6ครับผม ครับนี่ เต่าหล่อโบราณรายการที่6ครับผม นะครับ200 บาทครับผมรายการที่6ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสรายการที่7ครับผม ครับนี่ เหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสครับผม รายการที่7ครับ ครับ200 บาทครับผมรายการที่7ต่อไปเป็นเต่าเปิดโลกหลวงปู่หลิวรายการที่8ครับ ครับรายการที่8ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่9จะเป็นพระผงกระดูกผีนะพี่นะ รายการที่9ครับผม ครับ200 บาทครับผมรายการที่9ต่อไปเป็นพระรอดรายการที่10ครับผม พระรอดรายการที่10นะพี่นะ นะครับ200 บาทครับผมรายการที่10ต่อไปเป็นเหรียญยืนหลวงพ่อเกษมรายการที่11ครับผม นะครับ เป็นเหรียญยืนหลวงพ่อเกษม รายการที่11ครับ ปี36แล้วพี่นะ นี่ นะครับ200 บาทครับผมรายการที่11ต่อไปเป็นรายการที่12เป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอบครับผม นี่ รายการที่12เป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์ วัดบางประกอบครับผม ครับ200 บาทครับผมรายการที่12ต่อไปเป็นพระ รูปเหมือน หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะไม่ได้ในรายการที่13ครับผม นะครับพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค รายการที่13ครับนี่หลังยันนะพี่นะ นะครับ200 บาทครับผมรายการที่13ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อทบรายการที่14ครับ นะครับ200 บาทครับผมรายการที่14ต่อไปเป็นพระลีลารายการที่15ครับนี่รายการที่15ผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่16เป็นเหรียญพระสุโขทัยวัดไตรมิตรนะพี่นะ นี่ พระสุโขทัยวัด ไตรมิตรครับผมนี่รายการที่16นะพี่นะนี่ ครับ200 บาทครับผมรายการที่16ต่อไปเป็นหลวงปู่เฮงรายการที่17เป็นเหรียญหลวงปู่เฮงประภาโสครับผมวัดด่านช่องจอมสุรินทร์ปี67นะพี่นะ นี่ นะครับนี่ รายการที่17นะพี่นะนี่ นี่ครับรายการที่17ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่18เป็นปู่ทวดหลวงปู่ทิมนะพี่นะ นี่รายการที่18นี่ครับรายการที่18ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่19เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่ดุลรายการที่19ครับผม นะครับปี2521นะพี่นะนี่ รายการที่19ผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวด จะเป็นพวกเนื้อเมกะสิทธิ์เมกะพัดนะพี่นะเป็นพิมพ์พระรอดครับผมนี่รายการที่20ครับ นี่ครับ200บาทครับผมรายการที่20ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อทบรายการที่21ครับผม นี่ครับรายการที่21ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่22เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมครับผมนี่ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมครับผม นะครับปี2506นะพี่นะ นะครับรายการที่22ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญยืนหลวงปู่แหวนรายการที่23เหรียญยืนหลวงปู่แหวน รายการที่23ครับผม ปี2518ครับผมเนี่ย200บาทครับผมรายการที่23ต่อไปเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายรายการที่24ครับ ครับ200 บาทครับผมรายการที่24ต่อไปเป็นรายการที่25เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโอดวัดจันเสนครับผม รายการที่25ครับผม รูปหล่อหลวงพ่อโอดวัดจันเสนครับผม ในปี2536แล้วพี่นะ ครับ200 บาทครับผมรายการที่25ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่26ครับผม นะครับ200 บาทครับผมรายการที่26ต่อไปเป็นรายการที่27เป็นปู่ทวดเนื้อว่านเป็นกลีบบัวนะ นี่เป็นพิมพ์กลีบบัวครับผม นะครับนี่ ตรงนี้รายการที่27ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่28จะเป็นพระเนื้อผงเจ้าคุณนอนะพี่นะ นี่ รายการที่28ครับผม บางทีมันส่องยากนะพี่นะ กรอบเขาเลี่ยมแบบว่าหนาๆมา เนี่ย นี่ครับนี่ องค์นี้รายการที่28นะพี่นะ200 บาทครับผม ต่อไปเป็นกะลาแกะราหูรายการที่29กะลาแกะราหู นี่จะส่องยากหน่อยนะเพราะว่าเขาเลี่ยมแบบว่าเลี่ยมติดมาเลยอะ เลี่ยมเก่าๆติดเป็น กะลามาเลยนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม เลี่ยมเก่าๆมาแบบนี้เลย เนี่ย กะลาแกะราหูนะพี่นะ นี่นะ200 บาทครับผมรายการที่29ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมรายการที่30เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร เป็นปี2538เป็นหลังเป็น80 ปีกรมตำรวจนะ80 ปีกรมตำรวจ รายการที่30นะพี่นะ นี่ครับ200 บาทครับผมคู่ละ300 บาทครับผม แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ผมแก้ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ